เข้าห้องไม่ได้ค่ะ
ช่างก็ถอนหายใจเหมือนกันไม่รู้จะทำกับมันยังไง
OK 喎，不如咁樣 take photo with Louis Hamilton。
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ คลิปวันนี้วีก็ตั้งใจว่าจะพาทุกคนค่ะ มาดูชีวิต 1 วันในไมอามี่นะคะของบีระหว่างที่บีมาเที่ยวกันค่ะ ก็ไปกันเลยนะคะ พี่เม้งกำลังทำงานอยู่นะคะ เช้าเช้ามาเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยหลังจากที่บีเข้าห้องน้ำนะคะบีก็จะดื่มน้ำค่ะทุกคนอย่างน้อยก็2 ขวดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมตัวออกกำลังกายกันนะคะ
One by one, them a stepping on me yard, them a enter, them be two by two. Ooh, go low. Man I tell them, man I tell them, man I tell them, me them go slow. Them a feeling on my vibe and see the girl them go down. Ooh wee, bad man run the show now. Oh yeah, see the girl them go down. Ooh wee, and a bad man run the show. And a bad man run the show now. Yeah.
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เสร็จจากการออกกำลังกายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานต่อกันค่ะ เพราะว่าท้องร้องแล้วไปร้านอาหารที่บีเลือกในวันนี้นะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนี้แหละค่ะทุกคน ก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ ได้ที่นั่งแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีมาก ถ้าดูจากหน้าของบีนะคะ คือแดดส่องเลยค่ะทุกคน คือจะบอกว่าที่อเมริกานะคะ ดีอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะหาอาหาร healthy food นะคะ อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย คือจะค่อนข้างง่ายค่ะ เขาจะมี option ที่เป็นพวกสลัดเอยโยเกิร์ตนะคะ หรือว่าเป็น ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้บีไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ คือเมนูเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
Add some smoke bacon.
Pardon me?
Smoke bacon.
For what? Okay.
อย่างแรกที่บีสั่งมานะคะทุกคนนั่นก็คือน้ำผักรวมกาแฟค่ะลาเต้นะคะ ซึ่งนมที่เขาใช้เนี่ยก็ request เขาเลยค่ะว่าเป็น skim milk นะคะจานต่อไปนะคะมาครบแล้วอันนี้เป็นออมเล็ตนะคะของบีเองที่ใส่ไก่ตุรกีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังซึ่งไม่กินค่ะ อะโวคาโดนะคะแล้วก็มีเป็น smoked salmon ค่ะ ส่วนจานต่อไปนะคะ จะเป็นจานของพี่เม้งค่ะ ดูก็รู้แล้วเนาะว่าค่อยจะผอมเท่าไหร่เลยเนาะ ค่ะ ก็ลงมือจัดการกันเลยนะคะ อิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวบีก็จะกลับไปที่ห้องนะคะ แล้วก็เตรียมตัวออกไปเที่ยวข้างนอกกันค่ะ คนเข้าห้องไม่ได้ค่ะ ไม่รู้คีย์การ์ดเป็นอะไรคือแบบรอไม่รู้จะได้เข้าห้องตอนไหนว้ายได้แต่รอนะคะ
It doesn't break.
Oh, then that makes Yeah. เมื่อตะกี้นะคะ reception มาบอกเราว่าเดี๋ยวเขาจะส่งช่างเทคนิคมาดูให้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ตรงตัวที่สแกนคีย์การ์ดหมดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้แต่เป็นกับเซฟนะคะ ก็ไม่รู้ทำไมนะ ทั้งๆที่โรงแรมเพิ่งจะ renovate ใหม่แต่ของเสียเยอะมาก พี่เม้งบอก เบิดคำสีว่าวนะคะทุกคน แพงก็แพงนะ เอาจริง ดูแล้วคือมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่แบตแล้วค่ะ ช่างก็ถอนหายใจเหมือนกัน ไม่รู้จะทำกับมันยังไง ลุ้นกันค่ะ
Call the mastermind.
เอาละค่ะ เปิดไม่ได้ ต้องเรียก security มานะคะ จะได้เข้าห้องไหมเนี่ย ตอนนี้เราต้องเข้ามารอที่ห้องอื่นนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องการห้องน้ำค่ะ รอนะคะ ได้แต่รอไม่รู้จะนานอีกแค่ไหนอ่ะ ในที่สุด <laughs> ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว กลับเข้ามาที่ห้องตัวเองเรียบร้อยนะคะ หลังจากใช้เวลาโอ้โหเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แบบหวังว่าคงจะไม่เจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะคะ โอเคถ้างั้นอย่างที่บอกเราไปเตรียมตัวออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะ เราพร้อมแล้วค่ะทุกคน วันนี้ขออนุญาตแต่งหน้าเบาๆพอนะคะ เพราะว่าเรามีแผนจะไปอาบแดดกันค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปชายหาดอาบแดดกันนะคะ เดี๋ยวบีกับพี่เมงจะแวะไปที่ Hard Rock Stadium กันก่อนค่ะ ซึ่งที่ Hard Rock Stadium นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแฟร์ที่โชว์เกี่ยวกับ F1 นะคะ รถแข่งที่พี่เมงชอบ เราก็เลยจะไปสำรวจกันที่นั่นก่อนนะคะ
Never waste time, them a girl, them a come, them a try my time. Man, I tell them me they go, go. See the girl, them a slow, slow. Batman on the road, road, see the girl, them go down. Ooh wee. Batman run the show now. Oh yeah.
แวะอีกแล้วค่ะ อยู่ๆพี่เม้งก็อยากกินโดนัทนะคะ You order what you want.
俾我哋去買冬甩。我攞。
ทุกคนค่ะจะบอกว่าตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ แต่ค่ะโป๊ะอีกแล้วนะคะ เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ค่ะ เพราะว่าทางด้านนอกนะคะ ได้ปิดเนื่องจากจะต้องทำทางเพื่อเป็นเส้นทางที่รถ F1 นะคะ จะทำการแข่งในอาทิตย์หน้าค่ะ ฉะนั้นแล้วคือเราก็มาเกินนะคะ ก็เป็นว่าเราเปลี่ยนแผนไปหาอะไรทานก่อนที่จะไปชายหาดเลยละกันค่ะ อารมณ์เหมือนมาขับรถเล่นเฉยๆนะคะ บีกับพี่เมงก็ไม่ได้เช็คมาก่อนด้วยว่าเขาจะมีการปิดวันนี้เนาะ ผิดหวัง
See the girl them go down. Ooh wee. And a bad man run the show. And a bad man run the show now. Yeah. Gold digger, she a gold digger, I. Man figure, me na run digger, I. One nigga Really want
Yeah.
Yeah, I like it. Thank you. I sit here.
ได้ที่แล้วค่ะ มื้อกลางวันของเราในวันนี้นะคะ มื้อที่2ของวันค่ะทุกคน ก็เป็นสไตล์อเมริกันเหมือนเดิมแหละที่คิดว่าเป็นอะไรที่สั่งง่ายที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีเป็นพวกสลัดเอยซุปเอยอะไรอย่างเงี้ยที่มันค่อนข้างจะ healthy เนาะ
Without alcohol? Yes, of course.
You say it has my time? I cannot find.
นาไมไทย
Salad.
อ๋อ
จานแรกนะคะก็จะเป็นทูน่าทาท่าค่ะ ซึ่งจะเป็นปลาทูน่านะคะมากับอะโวคาโด ส่วนนี้ก็คือเครื่องดื่มที่บีสั่งมานะคะ เป็น Virgin Colada ค่ะ น้ำสับปะรดนะคะ ผสมกับน้ำมะพร้าวค่ะ แบบที่ไม่มีเหล้าต่อมาเป็นสลัดไก่กับควินัวนะคะของบี สุดท้ายก็คือ lobster ของพี่เม้งนะคะ ดูหน้าคนกิน กลมจะเป็นไข่อยู่แล้วนะคะหน้า อร่อย
Original Batman. One time, one time. These buds, baby. VQ. Mix and mix it. Jano. Lega.
อยากได้หมวกนะคะ อารมณ์แบบว่า โอ้จ้า
OK 喎，219。
เวลาช้อปปิ้งของนางแล้วนะคะ
不如咁樣 take photo with Louis Tag。
With you between my listening to
ถึงแล้วค่ะ ไมอามี่บีช แต่แอบผิดหวังอีกแล้วนะคะ เพราะว่าพอเรามาถึงแดดหายไปไหนไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จะได้อาบแดดหรือเปล่าวันนี้ สงสัยต้องแห้วอีกแล้วละมั้ง เหมือนไม่ค่อยจะเป็นใจอะสักเท่าไหร่นะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองหาเช่าเตียงผ้าใบกับร่มนะคะ ได้แล้วนะคะ เตียงผ้าใบค่ะ แต่ว่า <laughs> ไม่มีแดด ไม่เป็นไรเนาะคือมานั่งรับลมเฉยๆละกันก็ยังดี แห้วอีกแล้ว กลับมาถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าตั้งแต่ชายหาดนะคะ จนกลับมาถึงห้องรถติดค่ะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงค่ะทุกคน โอ้ย วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าอุทานเป็นภาษาฝรั่งก็ต้องบอกว่า Oh my gosh เอาเป็นว่าขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันนะคะสำหรับ 1 วันกับจันดาค่ะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างให้ด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้บีขอตัวลาไปก่อน ยังไงขอฝากช่อง Janda Pa Fit ไว้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าบีจะพาไปทำอะไรหรือว่าออกกำลังกายแบบไหนอีก อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเอาไว้ด้วยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย